นี่หันมาหันมาทางนี้ทางขวานี่
จากนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายหรือว่าเป็นพิธีกรสายวายที่แบบง่ายๆเลยสายวายทุกคนบนโลกใบนี้มีความพิธีกรมาหมดแล้วนะวันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกใช่ไหม เป็นการออกงานไลฟ์ครั้งแรกของคนที่ชื่อว่า มีนปิงจากละครที่ จากละครเรื่องอะไรเรื่องอะไร อัยย์หลงไน๋ อัยย์หลงไน๋พอดูแล้วหลงไหม คุณขาไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ด้านในก็คือกรีดการแล้วก็นั่งปรับบอกกันไม่เลิกนะฮะตอนนี้นะฮะเอาล่ะวันนี้นะฮะในงานนะฮะชาเม่แฟนเฟแรนะฮะ X มีนปิงนะวันนี้ที่บอกไปนะเราพบกับสองคู่จิ้นนะนักแสดงนะจากเรื่องอัยย์หลงไน๋เนี่ยทุกคนนะฮะความน่ารักมากในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของคนไทยที่มาเจอกันรวมเรื่องราวของความรัก ให้กับ ชาเม่นั่นเองนะฮะเอาล่ะวันนี้เราก็ต้องเหมือนจะแสดงละครว่าเอ๊ะแล้วมีนปิงอยู่ไหนนะ
เบอร์ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่มีอ่ะวันนี้น้องมีนกับน้องปิงไม่มานะคะสวัสดีค่ะ อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
ในรถ
ไม่รู้ว่าจะรบกวนเวลาเขาหรือเปล่า มันต้องทำงานแล้วอ่ะ ขออนุญาตเปิดไม่ต้อง เห็นไหมเมื่อกี้ จังหวะที่แบบ สวัสดีค่ะ ได้เลยได้เลยลงฝั่งนี้ได้เลยค่ะลูกค้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฝากว่าไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าจะได้ถ่ายรูปกันได้ด้วย เอาล่ะหลายๆคนเนี่ยที่มาอยู่ในบริเวณงานวันนี้เนี่ยไม่รู้จักแล้วแหละว่าคนเนี้ยคือใครอะไรยังไงสำหรับใครก็ตามที่เขาเรียกว่าผ่านไปผ่านมาหลงเข้ามาในไลฟ์นี้อยากให้แบบช่วยกันส่งเข้าด้อมส่งเข้าแบบความหลงของตัวเองกันหน่อยทุกคนชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างครับ เออเสียงนุ่มๆหล่อๆมากับน้องมีนนั่นเองคนต่อไป เอออ่ะอยากแรกพูดคุยกันก่อนเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่เนี่ยมีการออกมาแอบเมาส์ๆกับพี่ๆแฟนคลับที่เขาอุตส่าห์มารอกันหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อหนีการงานหนีเรียนกันมาเลยนะคะวันนี้นะคะไม่มีหรอไม่มีหรอเออ นี่จะบอกว่าเมื่อกี้แอบได้ยินกับพี่ๆแฟนคลับเมาส์มาบอกว่าถ้าอยากจะให้น้องปิงเนี่ยทำงานไหวต้องให้น้องปิงดื่มนมก่อน เขาอยากจะให้ชงนมให้น้องกินก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยมองเราเป็นเบบีหรือเปล่ารู้สึกว่าที่แบบพี่ๆแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแบบเขาเรียกว่ามากันไกลมากมาฝั่งของจังหวัดเพื่อจะมาเจอเรา รู้สึกมาเริ่มที่มีนก่อนครับ อย่างนี้เลยเออ นะ อ่าฮะ น่ารักแล้วปิงล่ะครับแล้วปิงล่ะครับ
เขาไม่ให้เราส่งมาได้
ครับ
แกอยู่ในกลุ่ม
เออ อืม
มาต่างจังหวัดก็มา
อืม เออก็น่ารักแบบนี้ตลอดนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่ารักเช่นเดียวกันที่สำคัญคือวันนี้สิ่งที่น่ารักพอๆที่แฟนคลับเลยคือพี่เชียร์กับชาเม่เองรู้หรือเปล่าว่ารอบนี้นะฮะเขาทำกิจกรรมแคมเปญนะเขามีการแจกนะครับรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท
ตอน วันนี้
พี่นะพูดประมาณแปดแสนชั่วโมงกว่าได้หนึ่งล้านนะลูก พี่เหนื่อยมากจริงๆแต่วันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพี่เชียร์มาแจกกันเลยอย่างเช่นนี่ที่เราเพิ่งลงตอนนี้นะฮะกับรถนะฮะออร่ากูดนะเมื่อกี้ขึ้นไปนั่งมาแล้วเป็นไงบ้าง happy ไหมสบายไหม พี่อยากเห็นว่ามีการจิ้มจิ้มเล่นกันเล่นอะไรเขาอยากรู้
จิ้มใจ
จริงเหรอ
ปิงหนาวแล้วก็ไม่รู้ว่า
อ่า อ๋อก็คือว่าแบบน้องหนาวเราก็เลยแบบว่าไป นั่งสั่นเบอร์นั้นเลย ปากสั่นเลย ขึ้นไปแค่นาทีครึ่งปากสั่นแล้ว สุดยอด เรามันขายของเก่ง เรื่องจริงเรื่องจริงใช่ไหมแบบก็เลยแบบหนาวมากๆที่สำคัญคือวันนี้นะครับบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมีการจับรางวัลเพื่อจะแจกรถคันนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยเราได้มีการนะครับร่วมกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะฮะพูดได้ว่าทุกช่องทางเลยช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่แค่มีใบเสร็จนะฮะเราก็แบบแค่คุณซื้อสินค้าในชาเม่นะฮะแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับไปเลยหนึ่งสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะยิ่งมีสิทธิ์เยอะก็ยิ่งสามารถมีสิทธิ์ในการจับเยอะมากที่สำคัญคือที่ผ่านมานะพี่เจนเนี่ยได้มีการจับรางวัลนะฮะแจกทองคำไปสี่ครั้งแล้วก็คือในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ สิบห้า กันยา สามสิบ กันยา แล้วก็ สิบเจ็ด ตุลาคมนั่นเองแต่ว่าใครก็ตามที่ส่งมาตั้งแต่แรกๆนะไม่ต้องกลัวนะไม่มีการตัดสิทธิ์เกิดขึ้นนะคะรอบนี้ใครก็ตามที่ส่งเข้ามานะครับเราก็จะมีการมาจับแล้วก็ชิงโชคกันใหม่กับรางวัลใหญ่นะรถออร่าคูดคันนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะเมื่อกี้พูดไปว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยเขาอุตส่าห์แบบออกมาแบบ มานั่งรอเราดูเราแบบนี้ไปทักทายใกล้ๆกันหน่อยไหม เออมาดูมาสิอ้าวขออนุญาตค่ะเดินนำไปทางนี้เลยค่ะ ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
แค่ตรงนั้น
พี่ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นด้วยขอเสียงให้น้องหน่อยค่ะ
น้องปิง
ปิง รอนานไหม
นาน
เอาจริงเหรอ
เมื่อวานเลยเหรอ
โอ้รีบมาก
จริงเหรอ รีบครับ
มารอตั้งแต่สายเมื่อกี้มารอตักบาตรใช่ไหมคะหรือว่า อ่ะเอาล่ะวันนี้นอกจากน้องเนี่ยจะมาเขาเรียกว่าใกล้ชิดกับพี่ๆแฟนคลับแล้วอุ้ยชอบมากเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยทำพิธีกรกลางถนนมาก่อน ทุกคน happy ไหมคะ เคยมา fan meet กันบนถนนแบบนี้กันไหมคะ พี่เจียเขาจัดเขาจัดให้เอาล่ะมาเรียกง่ายๆเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีของมาแจกกับพี่ๆแฟนคลับด้วยสามรางวัลด้วยกันจบง่ายๆเลยวันนี้เนี่ยชาเม่เนี่ยเขามี product เยอะมากน้องๆเพราะงั้นแล้วเนี่ยพี่ๆคนไหนที่รู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าง่ายๆเลยเราจะให้เลือกแบบ product หนึ่ง product ที่คิดว่าเหมาะกับน้องมีน